ชาวกุมภ์ต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เริ่มไพ่สามใบแรกนะคะ คือไพ่ความเป็นตัวตนของชาวกุมภ์ค่ะ ลัคนาราศีกุมภ์ ช่วงนี้สิ่งที่คุณโฟกัสหรือว่าสิ่งที่คุณสนใจอ่ะ มันมีอยู่สองเรื่องสองสิ่ง หรือว่าหรือว่าสมมติถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการทำงานนะ คุณก็อาจจะทำงานรับหน้าที่สองอย่าง ถ้าเกิดว่าในเรื่องของคนนะคะ คุณก็อาจจะมีคนคุยเข้ามาในระยะเวลาใกล้ๆกันถึงสองคน อะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเหมือนเหมือนกันอะ แต่มันจะเข้ามาพร้อมกันทีเดียวสองอย่าง หรือบางทีอะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณกำลังตัดสินใจอยู่ กำลังลังเลใจอยู่ว่าจะเอากระเป๋าใบไหนดีอะ ระหว่างหนึ่งกับสองอะ แล้วมันเลือกไม่ได้สักทีหนึ่งอะ สถานการณ์แบบเนี้ยมันจะมีเข้ามาเกิดขึ้นให้คุณ ให้คุณต้อง ต้องฝึกวิธี ต้องฝึกการเลือกอะค่ะ ต้องฝึกการตัดสินใจอยู่แบบเนี้ยในช่วงตลอดเดือนสิงหาคม แล้วก็หรือนะ หรือนะคะ ต้อง ต้อง ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเอาทั้งสองอ่ะ คุณก็ต้องดูศักยภาพของตัวเองว่าสามารถที่จะทำได้ไหม ถ้าเกิดว่าทำงานรับงานได้หรือเปล่า ไหวหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่าเลือกที่จะคุยกับคนสองคน เราจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ เอ่อ คุณกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอ่ะ พร้อมกันทีเดียวสองอย่างอืม แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่โดยรวมแล้วมองว่าคุณดูแฮปปี้มีความสุขดี สามารถที่จะจัดการได้นะคะ จาก จากพลังงานของไพ่ที่ไม่ ไม่ ไม่ได้มีความหม่นหมองเข้ามา เปิดไพ่เพิ่มค่ะ ความเป็นตัวตน เนี่ยมันคือความแบบเออ บางทีอะชาวกุมในช่วงของเดือนสิงหา บางทีคุณอาจจะเดิมพันอะมันเหมือนมันเป็นการที่เออตัดสินใจว่าจะทำก็คือทำเลย แล้วผลมันดันออกมาเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นการ อืม มันเป็นการทำที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าด้วยซ้ำอะ แล้วพอทำมันออกมาแล้วอะ แล้วมันโอเค แล้วมัน work แล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนประเภทที่ต้องจัดการสถานการณ์หรือแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ เอิ่ม มันอาจจะง่ายสำหรับตัวคุณ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบโหต้องเลือกต้องตัดสินใจอันนั้นนะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการฝึกการการตัดสินใจนะคะ ช่วงหนึ่งเลยทีเดียว แต่แน่นอนนะคะว่าให้ระมัดระวังความหุนหันพลันแล่นโดยที่ไม่ไม่คิดไตร่ตรองล่วงหน้าเลยนะคะ บางทีมันอาจจะต้องมีความฉุกคิดขึ้นมาบ้างสักนิดหนึ่งนะสำหรับชาวกุมภ์นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ เงิน เงินเงินไม่ค่อยมีนะคะ อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ <laughs> ฟังแบบนี้อุ๊ยตายเงินไม่มีฉันขอเปลี่ยนฉันขอไม่ฟังต่ออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งยังไม่ได้อ่านจบเลยนะคะขอเปิดให้ครบก่อนเงินกับงานนะคะ ก็คือทำงานเยอะหมายความว่าเหนื่อยแต่ว่าผลตอบแทนอาจจะน้อยกว่ากว่า ความทุ่มเทที่คุณทำลงไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็อยากให้คุณอดทนไปเพราะว่า เอ่อมันอาจจะเป็นจังหวะช่วงหนึ่งของชีวิตก็ได้นะคะที่ส่วนใหญ่แล้วว่าเป็นงานการกุศลหรือว่าเป็นงานที่ทำแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่คือเงินอะทำแล้วไม่ค่อยได้เงินสักเท่าไหร่แต่คุณจะได้ connection แล้วคุณก็จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปนะคะในเรื่องของการเงินโชคดีตรงที่ว่าเมื่อคุณมีปัญหาคุณมักจะมีคนที่เขาคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินอยู่เสมอๆนะคะอาจจะเป็นแฟนก็ได้คนรักนะคะคนในครอบครัวคนที่บ้านหรือแม้แต่ partner ของคุณเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ในเรื่องของการทำงานค่ะ มันเกี่ยวกันเนาะการงานแล้วก็การเงินเนี่ยคือการทำงานอ่ะคุณเพิ่งจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะดังนั้นช่วงเนี้ยมันก็เลยจะเป็นการติดต่อสื่อสารนะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ดูเหมือนว่างานที่คุณทำอาจจะเป็นงานเบื้องหลังนะคะจะไม่ค่อยออกหน้าเองอาจจะเป็นฝ่ายสนับสนุน support อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าทำระบบหลังหลังบ้านหรืองานที่เกี่ยวข้องกับแอดมินเป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยนะคะอืมหรือแบบมันมันอาจจะเป็นงานเสริมของคุณหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นงานที่ออกหน้าคุณก็จะ คุณก็จะเลือกงานที่อย่างเช่นขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านโดยที่บางทีเขาอาจจะเห็นแค่มือคุณแบบเนี้ยแบบนัดอย่างเงี้ยเห็นได้เห็นแค่มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นน่ะก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นงานในรูปแบบของการติดต่อประสานงานการโทรคุยกันการติดต่อการดีลกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านั่นก็เลยบอกว่าเออมันอาจจะเป็นแนวโน้มของงานแอดมินนะคะ แล้วก็คือ สำหรับการเงินน่ะที่ที่นัทบอกว่าความเป็นตัวตนน่ะคุณจะตัดสินใจอะไรด้วยความวู่วามโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าตัดสินใจเฉพาะหน้าไปอ่ะมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับลักษณะนิสัยการใช้เงินสไตล์การใช้เงินของคุณด้วยนะในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะว่าแบบเฮ้ยฉันเจอสิ่งเนี้ยแล้วฉันชอบฉันซื้อเลยก็คือซื้อความสุขอ่ะใช้เงินซื้อความสุขแบบนั้นเลยนะคะก็อาจจะต้องเอ่อมีสติก่อนใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมต่อมาค่ะเรามาดูความรักกันนะคะ สำหรับความรักนะ เริ่มต้นจากคนโสด มีคนแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังคนที่เขาเข้ามา เขาอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน จะได้รู้จักจากการเดินทางนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ถ้ามีก็ก็ลองไปดูก็อาจจะได้รู้จักใครคนนั้นนะ จากการเดินทางนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนไกล เป็นต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนไกลที่ที่ไม่ได้เจอกันง่ายๆอ่ะ อืม กรณีที่หนึ่งรู้จักกันผ่านคนกลางค่ะ ผ่านเพื่อนญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะ รุ่นพี่รุ่นน้อง ข้อที่สองนะคะ ถ้าเกิดมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนไกล ส่วนข้อที่สามก็คือเอ่อให้ดูดีๆนะคะว่าเราอาจจะตกไปเป็นตัวเลือกของเขา เพราะคนคนคนนั้นนะเขาอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หรือเขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว อันนี้ต้องลองสังเกตดีๆ และหรือนะตัวเราเองนั่นแหละที่ในช่วงเวลาของเดือนสิงหา มันดันมีคนคุยเข้ามาหาเราอะถึงสองคนในระยะเวลาไล่เลี่ยกันจากไพ่ความเป็นตัวตนนะคะ แล้วก็จากไพ่ใบแรกที่เปิดในเรื่องของความรัก ต่อมานะคะเรามาดูคนคุยค่ะ คนโสดกับคนคุยนะคะ สามารถดูควบคู่กันไปได้ คนคุยคนนี้ต่างฝ่ายต่างชื่นชอบในเรื่องของลักษณะรูปร่าง คือ เอ่อ รูปลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ ชื่นชอบซึ่งกันและกันมาก สมมุติคุณเป็นคนที่ชอบคนที่มีซิกแพค เขาก็อาจจะชอบอะไรบางอย่างในตัวคุณ คุณชอบอะไรบางอย่างในตัวเขา ชอบซิกแพคเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนกับชอบกันเพราะเรื่องรูปร่างหน้าตาเลย อันดับแรกนะคะ เสร็จแล้วก็มาถูกใจกัน ถูกใจกันอีกในในเรื่องของความเชื่อ ความศรัทธา อาจจะนับถือศาสนาเดียวกัน หรือว่ามีความเชื่อคล้ายๆกัน แล้วก็รู้สึกเลยว่าการที่ได้มาเจอกันอ่ะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อาจจะเพิ่งไปขอพรมานะคะ แล้วเป็นสิ่งที่สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะประทานพรให้ เออ นี่มันไม่ธรรมดานะ อืม นะคะ สำหรับคนที่มีคนคนคุยค่ะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยจะดูง่ายมากๆเลย คือจะไม่ซับซ้อนเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย ไปเป็นแฟน เออ หรือว่ามีความชัดเจนแบบชัดเจนมากๆ คือกับคนเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องอ้อมค้อมอะ สามารถพูดตรงๆได้ ต่อมานะคะ เรามาดูคนที่เป็นแฟนกันค่ะ เป็นแฟน เป็นสามีภรรยา ดูซิว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง สำหรับคนที่เป็นแฟนกันช่วยกันทำมาหากินค่ะ แล้วก็ช่วงนี้การพูดการสื่อสารให้ระมัดระวังสักหน่อยนึง บางทีอะเราพูดไปเราไม่รู้หรอกว่าเราทำร้ายจิตใจเขา คนพูดอะไม่เก็บมาคิด ส่วนคนฟังอะเก็บมาจำไม่ลืม เออ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินดี ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจ คือทั้งสองคนน่ะต่างคิดถึงอนาคตร่วมกัน ความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น ร่วมกัน นะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะ ฝันร้ายนะคะหรือว่าดึกดึกดื่นดื่นต้องทำงานเขาเรียกควบกะเนาะก็คืออาจจะไม่ได้เอ่ออาจจะดึกดึกดื่นไม่หลับไม่นอนนะคะอาจจะต้องไปทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะแต่โดยรวมนะภาพรวมแล้วอะค่ะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจให้ระมัดระวังแค่คำพูดการสื่อสารเท่านั้นเอง มันเป็นการสื่อสารที่แบบจำซ้ำๆอะซ้ำๆสะสมอะค่ะอืมแต่เรื่องการเงินค่อนข้างดีนะ ตัวคุณเองอะตัวคุณตัวคุณคนลัคนาราศีกุมเองอะคุณอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ในช่วงของเดือนสิงหาดังนั้นนะอาจจะลองให้เขาเก็บดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่สไตล์ขึ้นอยู่กับสไตล์ของคู่ของคุณนะคะว่าเป็นยังไง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักมาได้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ